สวัสดีค่ะ มาพบกับครูมยุรานะคะ วันนี้เราเจอกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องของข้อมูลสารสนเทศนะคะ นักเรียนคะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะต้องมีข้อมูลเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเวลานะคะ ยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่ ตื่นนอนเลยนะคะ แล้วก็การรับประทานอาหารหรือแม้แต่การเดินทางไปโรงเรียนเนี่ยก็จะต้องมีข้อมูลเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ สำหรับข้อมูลคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะนักเรียนค่ะสำหรับข้อมูลนั้นนะคะก็คือข้อเท็จจริงนะคะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นโดยเราสังเกตนะคะ หรือเราจดบันทึกการสัมภาษณ์ การสอบถาม แล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลไว้ เช่น คะแนนสอบของนักเรียนนะคะ จำนวนนักเรียนในห้องเรียน ข้อมูลที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ สามารถนำมาแบ่งประเภทนะคะ ได้เป็น 5 ประเภทด้วยกันนะคะ ข้อมูลประเภทที่1นะคะ ก็คือข้อมูลตัวอักขระนะคะ เป็นข้อมูลที่ประกอบไปด้วย ตัวอักษรนะคะ ภาษาไทยหรือภาษา อื่นๆนะคะ ภาษาต่างประเทศอื่นๆนะคะ เช่น ชื่อนามสกุลนะคะของนักเรียน หรือประวัติโรงเรียน หรือข้อความที่เป็นตัวเลขซึ่งไม่สามารถนำมาคำนวณได้ ยกตัวอย่างเช่น บ้านเลขที่นะคะ หรือแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ อย่างนี้เป็นข้อมูล ตัวอักขระนะคะ ข้อมูลชนิดต่อมานะคะ ชนิดที่2ก็คือข้อมูลรูปภาพนะคะ ข้อมูลภาพนะคะ อาจจะเป็นภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวกภาพวาดนะคะ ภาพวาด ภาพถ่าย หรือภาพที่เราได้ดูจาก โทรทัศน์นะคะ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ อันนี้คือข้อมูลภาพนะคะ ค่ะต่อมาประเภทที่3นะคะ ก็คือข้อมูลตัวเลขนะคะ เป็นข้อมูลที่ประกอบไปด้วยเลข0ถึงเลข9ที่เราสามารถนำมาคำนวณนะคะ หรือว่าประมวลผลได้ ยกตัวอย่างเช่น ราคาสินค้านะคะ จำนวนเงิน หรือคะแนนสอบวิชาต่างๆ เป็นต้นนะคะ อันนี้คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะ และประเภทที่4นะคะ ก็คือข้อมูลเสียงนะคะ เป็นข้อมูลที่ เกิดจากการได้ยิน เช่น เสียงคนพูดคุยนะคะ หรือว่าเสียงร้องของสัตว์ต่างๆนะคะ เสียงจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ เช่น ฟ้าร้อง ฟ้าผ่านะคะ หรือเสียงจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น โทรศัพท์ เสียงจากวิทยุโทรทัศน์นะคะ ค่ะและประเภทสุดท้ายนะคะประเภทที่5นะคะก็คือข้อมูลอื่นๆนั่นก็คือข้อมูลนอกเหนือจาก4ประเภทแรกที่คุณครูได้กล่าวมานะคะ เช่นข้อมูลที่เป็น รสชาติข้อมูลที่เป็นกลิ่น หรือข้อมูลที่เป็นอุณหภูมินะคะเป็นต้นนะคะ ค่ะนี่ก็คือข้อมูลทั้ง5ประเภทนะคะเป็นไงคะจำกันได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้นิดนึงนะคะสำหรับข้อมูลนะคะประเภทที่1ก็คือ ข้อมูลตัวอักขระนะคะประเภทที่2ก็คือ ข้อมูลภาพประเภทที่3ก็คือ ข้อมูลตัวเลขและประเภทที่4ก็คือ ข้อมูลเสียงนะคะและสุดท้ายประเภทที่5คือข้อมูลอื่นๆยกตัวอย่างเช่น อุณหภูมินะคะหรือ รสชาตินะคะแล้วก็กลิ่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือประเภทของข้อมูลทั้ง5ประเภทนะคะ และในคลิปต่อไปนะคะเราจะเจอกันในเรื่องของลักษณะข้อมูลที่ดีและประโยชน์ของข้อมูลนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ